สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้มาดูนะคะคมพันธุ์จะ แกงเผ็ดสันคอหมูค่ะ ตอนนี้เราก็จะ เคี่ยวน้ำกะทิ ให้แตกมัน ใส่พริกแกงลงไปค่ะพริกแกงเผ็ดค่ะ คมพันธุ์โขลกเองค่ะไม่ใส่เยอะค่ะเดี๋ยวจะเผ็ดมาก พริกเผ็ดมากเลยค่ะนี่ค่ะ แกงเผ็ด วันนี้จะแกงเผ็ดสันคอหมูใส่ดอกแคค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆค่ะ พริกแกงเผ็ด ใส่สองขีดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมัน ใส่สันคอหมูลงไปค่ะ วันนี้สามขีดค่ะ ใส่ไปเลยจ้า สันคอหมูสามขีด แซ่บๆค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไป น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา เคี่ยวไปเลยค่ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมัน ให้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ เป็นสันคอหมูนะคะสันคอหมูนี่จะมีมันแทรก เวลาเราทานก็จะนุ่มๆอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ใส่พริกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พริกเหมือนพริกหยวกนะคะไม่เผ็ดหรอก กินเป็นกับได้เลยค่ะ นี่ค่ะเริ่ม สีสวยแล้วค่ะ สูตรเข้มข้นนะคะใส่ซอสหอยลงไป สักหนึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความเข้มข้นค่ะ ใส่ดอกแคที่เราลวกไว้ ลวกในน้ำมันพืชเอ้ยลวกในน้ำมาใส่น้ำมันพืชหนึ่งช้อนชาเกลือหนึ่งช้อนชา นี่ค่ะ ใส่ดอกแคลงไปค่ะดอกแคนี่จะลวก ลวกเสร็จเรียบร้อยนะคะลวกนำไปลวกจะได้ไม่ขมแล้วก็ทำให้ สีสันน่ารับประทานค่ะนี่ค่ะ แกงเผ็ดสันคอหมูค่ะ เดี๋ยวคุมพันจะเพิ่มน้ำกะทิแล้วก็เพิ่มน้ำ ดื่มสะอาดลงไปด้วยค่ะนี่ค่ะ โอ้น่าอร่อย เอฟ ซี ค่ะน่าอร่อยมาก นี่ค่ะ เติมน้ำดื่มสะอาดลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร กะทิอีกหนึ่งกล่องค่ะใส่ไปเลยค่ะ กะทิทั้งหมดสองกล่องนะคะ เอฟ ซี ค่ะสองกล่องห้าร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ น้ำดื่มสะอาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดแบบเข้มข้น แบบอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ แกงเผ็ดดอกแคสมุนไพรใส่สันคอหมูค่ะ แซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็จะมีน้ำคลุกคลิก นี่ค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็ให้ดอกแคสุกดีๆ ดอกแคก็จะคงความสวยงามนะคะ เพราะว่าคุมพันลวก ช่วงที่เราลวกเราใส่น้ำดื่มสะอาดสามร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำมันพืชหนึ่งช้อนชาค่ะทำให้ดอกแคเราเขียวสด เวลามาผัดเขาก็จะเขียวสดสวยแบบนี้ค่ะ ก็จะน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะช่วงนี้อยู่ที่นาโคมพันธ์นะคะจะมีดอกแคเยอะเมนูของเราก็จะเป็นเมนู ดอกแค นำมา คิดสร้างสรรค์เมนูต่างๆ <coughs> ขอไปค่ะคิดสร้างสรรค์เมนู ได้หลากหลายเมนูนะคะดอกแค ก็อร่อยค่ะ ลองให้ดอกแคสุกดีๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ จะได้ไม่ขมค่ะ อือหือ จะให้ดอกแคสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ แกงเผ็ดค่ะวันนี้ค่ะแกงเผ็ดดอกแค แกงเผ็ดดอกแคสมุนไพรใส่สันคอหมูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เห็นไหมคะว่าดอกแคเวลาเราลวกลวกก่อนที่จะนำมาแกงมาผัดเนี่ยค่ะ เขาก็จะคงความเขียวสด แล้วก็สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ สีจะไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะก็ยังจะเขียวสดอยู่ เพราะว่าเวลาลวกในคมพันใส่เกลือกับใส่น้ำมันพืชค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนชาค่ะ ดอกแคก็จะสุกไม่ยากค่ะ เอฟ ซี ค่ะสุกแล้วค่ะปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะนี่ค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะแกงเผ็ด แกงเผ็ดดอกแคสมุนไพร อร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สูตรนะคะคมพันใส่ น้ำกะทิสองกล่องห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะน้ำดื่มสะอาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเกลือหนึ่งช้อนชา ชูรสครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ พริกแกงสองขีดพริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดสองขีดแล้วก็ดอกแคประมาณห้าร้อยมิลลิกรัม หมูสี่ขีดนะคะเป็นเป็นสันคอหมูนะคะ ที่อร่อยอร่อยที่นุ่มๆอะค่ะ แล้วก็เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวคงพันตักใส่ถ้วย ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี ขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเผ็ดดอกแคสมุนไพรใส่สันคอหมูค่ะสีสวยสวยกับ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิด้วยนะคะสองกล่องอร่อยมากเลยค่ะนี่ค่ะ น้ำกะทิสองกล่องซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะเต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะแซ่บแซ่บค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ พริกแกงเผ็ด สองขีดนะคะพริกแกงเผ็ดสองขีดดอกแคห้าร้อยมิลห้าร้อยกรัม แล้วก็หมู สี่ขีดนะคะหมูสี่ขีด อร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับคงพันได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ